เป็นลูกทุ่มของจันทรุเบกษานุส นี้ เรียกว่าสิงห์จากทุ่งกุลาครับ จังหวะพลิกณัฐพลแสนสมบัติโยนนักปัดทิ้งออกมาได้ลูกนี้ไม่มีคนซ้ำนะครับ ผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งเอารับไว้ได้ มาอีกครั้งหนึ่งจันทรุเบกษาไม่ยิงครับล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้ ข้ามคานครับโอ้โหครับ เป็นอภิสิทธิ์ทองมีนะครับมีโอกาสสับไกลกดไม่ลงเอาขอไปหมายเลขห้าสิบสี่ ออกบอลมาทางด้านซ้ายสุรดิตสง่างามสุรดิตกระชากติดเส้นหลังเปิดพุ่งมาเสาไกลครับแปรเน่นๆลูกนี้ วิ่งมาแปรนะครับบอลกดไม่ลงอีกครับข้ามคาน เป็นปิยวัฒน์ดอกบัวครับ อ่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้คนที่อยู่ข้างบนฟาวเรียกว่าการค้ำนะครับส่วนที่อยู่ข้างล่างเขาเรียกว่าหนุนนะครับเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ผู้ตัดสินเรียกแพทย์ประจำทีม ไม่ได้ต้องคืนมาหน้ากรอบเขตโทษครับทศพรทศพรหาช่องทศพรประพฤติในยิงไปติดบล็อกนะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็หลักไม่ดีนะครับโอ้โหนัดประคันเพลงผลานะ จังหวะยิงซ้ำจังหวะนี้ เริ่มมีโอกาสนะครับท่องไว้นะลูกนะครับลูกละหนึ่งหมื่นนะครับท่องไว้ ตรงที่ผู้ตัดสินฉีดก็ฉีดสเปรย์แล้วครับปั่นโค้งครับตรงนี้บินแล้วก็ เอาเฉียวไปเฉียวมานะครับกดยังไม่ลงข้ามคานไปนิดเดียว ไปนะครับบอลทะลักไปที่กองพลวรเนตรกองพลโยนกลับมาหน้าประตูแล้วก็วนเล่เต็มข้อครับโอ้ลูกนี้ ต้องใช้คำว่า super save ครับคนยิงยังยังงงเลยว่าเซฟได้ยังไงนะครับลูกนี้วิ่งมาวนเล่จุดนัดพบเป็นนัดประคันเพลงผลานะครับ ครับ แน่นไปหมดไม่รู้จะให้ใครทุ่มเหมือนสั้นๆนะครับจังหวะจะพลิกโดนเกี่ยวเท้านะครับณัฐพลแสนสมบัติ เออตัดสินก็เตือนนะเตือนนิดนึง อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้นักกีฬาก็อย่าร้อนตามอากาศก็แล้วกันนะ ตากบอลมาให้สุรดิตสง่างามฝั่งซ้ายครับสุรดิตสุรดิตเอาบอลลงพื้นได้ติดเส้นหลังบรรจง ลูกนี้หลอกนะครับจะอัดเสาแรกครับ สุรดิตสง่างาม ผู้รักษาประตูถือว่า super save จังหวะจะจะสองสามครั้งแล้วครับผู้รักษาประตูของจันทรุเบกษาอนุสรณ์ โอ้วันนี้ฝั่งซ้ายจันทรุเบกษาอนุสรณ์นะครับสวนกลับสวนกลับรอเพื่อนขึ้นมาเติมขึ้นมาเป็นแผงครับวางบอลทะลุช่องมาให้กฤษฎากรกฤษฎากรกรอบเขตโทษเปิดมาเสาแรกตวัดไม่รู้กันครับโอ้ยลูกนี้ ปันนะลูกนี้ โยนกลับมาใหม่โมงลูกนี้ คนเดียวนะครับโมงไม่ใช่หมดเวลานะครับเป็น cooling break ไง เนื่องจากอากาศร้อนครับ ในเมืองไทยอากาศร้อนกฎข้อนี้ก็เป็น กฎที่ออกมาเพื่อ ป้องกันอันตรายของนักกีฬานั่นเองนะครับ พักให้นักกีฬาดื่มน้ำดื่มท่า แล้วก็ให้กองเชียร์เปิดการแสดงครับตอนนี้ นี้ จังหวะเหลี่ยมดีกว่าจ่ายบอลสั้นเกินไปให้เพื่อนเล่นยากครับบอลยังลอยโด่งชาคริตชนไพโรจน์ชาคริตก็ปล่อยให้บอลตกพื้นครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้ไปพลาดเองครับชาคริต คนเจ็บนะครับ นอกกรอบเขตโทษกรอบเขตโทษที่สิบแปดหลาครับเพราะฉะนั้นนอกกรอบประมาณออกมาประมาณสองหลาประมาณยี่สิบหลาได้ครับจังหวะนี้ ยิงเยื้องมาทางด้านซ้ายครับเป็น มุมที่ถือว่า หวังผลได้เลยครับตอนนี้จันทรุเบกษาอนุสรณ์ วิษณุเชิดชูกับอภิสิทธิ์ทองมีครับยืนอยู่ที่ลูก กำลังวางแผนกันอยู่รู้กันเพียงสองคนครับตอนนี้ แผนที่ซ้อมมาจะใช้แผนไหนเท่านั้นเองตอนนี้นะครับ วิษณุเชิดชู หลอกยิงเสาแรกครับ ตอนนี้ยอดผู้ยิงขึ้นมาได้นะครับแถวสองอัครวัฒน์พันธุมีเจ้าซ้ายยิงไกลนะครับ เป็นกองหลังนะครับอัครวัฒน์พันธุมี ผู้ตัดสินพยายามไปเตือนการเข้าบอลเมื่อสักครู่นี้นะครับของหมายเลขสิบหกนัทประคันเพ็งพลา ซึ่งเข้าไปทั้งตัวนะครับสไลด์บอลมาแต่ไกลเลยเป็นการเล่นที่อันตรายนะครับ นัทประคันยังคลึงบอลรอเพื่อนอยู่นะครับตอนนี้ถ่ายมาทางด้านซ้ายสุรเดชสุรเดชไม่กรอบเขตโทษเข้าซ้ายยิงแล้ว ยังบล็อกได้นิดเดียวนะครับครับก็มีคนเจ็บ นะครับมีคนเจ็บพอสมควรนะครับครึ่งเวลาแรกสามนาทีนะครับเป็นเวลาที่ชดเชย อัธพรวงคำพระและผู้ตัดสินอาจารย์พิสิทธิ์บุญทองแพงครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับมัธยมศึกษาสพมรอลีกครับ สองพั พันยี่สิบ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับขัติยวงศาและจันทรุเบกษาอนุสรณ์นะครับ ครับมัธยมศึกษาสพมร้อยเอ็ดลีกครับสองพันยี่สิบนะครับวันนี้ปล่อยให้อัตพรอีกครั้งครับอัตพรวงคำพระกระชากติดมุมธง ต้องคืนหลัง สุรดิตสง่างามปั่นไปกรอบเขตโทษลูกนี้ ก้มโมงนะครับนัดประคันเพ่งพลานะครับยื่นหัวเข้าไปก้มโมง แลบมาเก็บบอลได้ได้รัชชานนท์รัชชานนท์เพชรนาดี ยังได้บอลครับบอลยังไต่เส้นอยู่รัชชานนท์พาไปมุมธงนะครับจังหวะสุดท้ายโดนบังสมิธเลย อ่า ผู้ตัดสินเรียกนะครับเล่นนอกเกมต้องเรียกนะครับคือนะครับสิบสองเข้าสิบห้าเป็นราชานนท์เพชรนาดีสิบสองเป็นเศรษฐาถาวรจันทร์ครับ ออกคนแรกเก็บแล้วครับ จับบอลไว้ได้อภิเดชอภิเดชเปิดเข้ากลางแม่นด้วยครับตวัดจังหวะเดียวขึ้นมาณัฐพลณัฐพลแสนสมบัตินะครับบอลมันยังลอยโด่งทำให้ control ยากเอาครับได้กลางกระชากกรอบกระทบยิงแน่ๆด้วยซ้าย ไม่ตกกรอบครับวิษณุครับ หลุดแล้วนะครับก็ไม่ได้กรอบเขตโทษนะครับเมื่อสักครู่เอียงด้วยเท้าซ้าย เท่านะครับโดนสวนกลับแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่พิษณุเชิดชู พิษณุเชิดชูพิษณุดีดไปติดพิษณุอีกครั้งหนึ่งกระชากหนีเลยครับพิษณุดีดมาหน้าประตูโล่งๆครับดูนี่ super save น้ำเจอเจอหรือเปล่าหาช่องหาช่องยิงตรงนี้ จันทรุเบกษาเอาจนได้ครับยิงสองครั้งสองคา หมายเลขสิบนะครับคนทำประตูนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้ เอาจนได้นะครับต้องชมตั้งแต่พิษณุเชิดชูแล้วครับโยนมาวันเล่จังหวะแรกผู้รักษาประตูเซฟแล้วครั้งที่สองเซฟอีก ครั้งที่สามเอาชัวร์ครับ หันหลังให้ประตูพลิกยิงจนได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจันทรุเบกษานุสรณ์ครับจากการทำประตูของหมายเลขสิบณัฐพลแสนสมบัติ เปิดบอลหักเข้าในครับดูบอลกันต่อเวลายังเหลือเยอะนะครับจังหวะนี้สวนกลับวันนี้แผนมาดีครับรับแล้วโต้นะครับรับแล้วโต้ ผ่าบอลไปทางด้านฝั่งขวา เปิดบอลพุ่งเข้าไปกรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาตักครุบไม่ได้ เปิดเกมเร็วมาหน้ากรอบเขตโทษ ทศพรประพฤติใน คืนหลังให้ทศพร ทศพรมาให้นัดประคัน นัดประคันเพลงบาลากระชากขึ้นมาเองครับนัดประคันโดนสอยร่วงแล้วนะครับโดนเข้าข้างหลัง ผู้ตัดสินเรียกมารับเหลืองอีกคนนึงครับ เป็นหมายเลขสิบแปดยุทธนาภาษีครับรับใบเหลือง เป็นโอกาสของขัติยวงศาครับระยะค่อนข้างไกลเหมือนกัน รวมๆสี่สิบหลาได้ครับ ตอนนี้ สถานการณ์พลิกไปพลิกมาวันนี้เล่นอย่างมีวินัยนะครับจันทรุเบกษาเนี่ยรับแล้วโต้ ใช้ความเร็วเข้าจู่โจมครับ ขัติยวงศาตอนนี้ เป็นโอกาสครับที่จะเปิดบอลเข้าไป ผู้ตัดสินเตือนนะ เรื่องมือนะครับในกรอบเขตโทษสิบแปดหลาให้ระวังเรื่องมือการดึงการเกี่ยวการเหนี่ยวต่างๆเพราะหมายถึงจุดโทษเลยนะครับถ้ามีการฟาวล์ในด้านในกรอบสิบแปดหลานี่ เป็นบอลของขัติยวงศาครับ ชัยวงศาตัดสินใจยิงครับปั่นลูกนี้รับกระชอกแล้วก็โอ้ไม่พอที่จะซ้ำครับลูกนี้ เปิดบอลโด่งไปใหม่เสาไกล โมงตั้งหลักไม่ดีแล้วนะครับบอลอยู่ที่อัครวัฒน์ อัครวัฒน์อ้าวฟาวไปแล้วคือจะซ้ำแต่ว่ารีบร้อนครับหลักไม่ดีเมื่อสักครู่นี้นะครับปิยวัฒน์ดอกบัว วงศาครับโดนกลับมาหน้ากรอบเขตโทษ จังหวะจะพลิกครับลูกนี้โทษมีโอกาสล่อเป้าแล้วยิงลูกนี้เซฟไปได้ ยิงจ่อๆนะครับยิงจ่อๆไปตรงตัวผู้รักษาประตูแหวกเข้าไปคนเดียวแล้วนะครับหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษเอ้ลูกนี้ น่าเสียดายสุดๆนะครับหลุดเข้าไปยิงแต่ว่า บอลตรงตัวผู้รักษาประตู นะครับ เป็นกองพลวรเนตรนะครับมงกลับไปใหม่ ยังสกัดทิ้งออกมาได้เกรียงไกลงอข้างสนาม เปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างครับจันทรุเบกษาหมายเลขสามสิบสามออกหมายเลขเจ็ดเข้าครับหมายเลขสามสิบสามพูนพลสอนครับ อภิเดชสุยล่าเปิดมาทางด้านซ้ายนะครับณัฐพล ผู้ตัดสินเรียกแล้วครับมีคนเจ็บอยู่ คือเป็นการแย่งบอลกันนะบนอากาศนะครับ แล้วแล้วตอนลงก็ผิดท่าหน่อยนึง แต่เมื่อสักครู่นี้ต่างคนต่างชิง ไม่ต้องห่วงนะครับมีบุกขาเศรษฐายังบล็อกไว้ได้เศรษฐาเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษโหม่งแล้วก็ข้ามคานเองครับ สอดขึ้นมาโหม่งจากด้านหลังนะครับนัดประคันเพ่งพลาครับตรงนี้เดี๋ยว บอลมันเหินโด่งข้ามคานไป ขอบพระคุณนะครับทีมแพทย์ทีมพยาบาลจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุรดิตสุรดิตปั่นแล้วลูกลูกเลียดมาจังหวะจะพลิกอาลงในผู้รักษาประตู โดนชาร์จนะครับนัดประคันเบงผลาหรือเปล่าโอ้ยังไม่ไม่ใช่เลย รับเหลืองครับ ขึ้นสู่ เบียดแย่งคืนได้อัครวัฒน์พันธุมี อัครวัฒน์ อัครวัฒน์เตะบอลไปฉลับเลย ตามมาเก็บบอลไว้ได้กฤษฎากรแสงปัญญาพลิกครับตรงนี้พลิกได้สวยติดเส้นหลังแล้วหักย้อนกลับมาในกรอบเขตโทษบรรจงยิงลูกนี้ตรงตัวแล้วก็สามเจจอ ล้ำหน้า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับล้ำหน้าครับ <laughs> วิ่งแข่งกันนัดประคันเพลงพลาโดนแซะออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มครับของขัติยะวงศา <laughs> จังหวะจะพลิกสุรดิตสง่างาม สุรดิตยังคลึงบอลไปมาโยนไปติดแล้วก็ สุรดิตปั่นโด่งเข้าไปกรอบเขตโทษครับแย่งกันโมงครับโดนสกัดสวนกลับ โยกมาตรงนี้โดนสวนแล้ว ฟาวครับลูกนี้ กองพลวรเนตรนะครับไปขวางเอามาสักครู่นี้ พีพัฒน์ปาสาในนะครับลงไปใหม่ไหม เจ็บหนึ่งคำหนึ่งแล้วครับวันนี้ พลเปรทำงานหนักนะพลเปรจากคนจากขัตติยะวงศานะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสันติรัตน์ชัยโยด้วยนะครับ เปิดบอลเอาบอลลงพื้นนะครับตรงนี้พัศพงศ์พัศพงศ์ยกเข้าในพัศพงศ์แหวกขึ้นมาเสาแรกรับหลุดมือแล้วก็เลย ตอกตะปูปิดฝาโลง ตอกตะปูปิดฝาโลงครับไม่น่าเชื่อครับคนเดิมครับ รับหลุดมือดื้อๆเลยครับลูกนี้ไม่น่าเชื่อครับ ปกติเหนียวมากเลยนะครับสุธานนท์แต่ว่ารับหลุดมือซ้ำจ่อๆเข้าไป สองประตูต่อศูนย์ครับจันทรุเบกษาอนุสรณ์ครับ จากนี้หนุนขึ้นมาเพื่อประตูตีเสมอนะครับ เมื่อทำไม่ได้ก็โดนลงโทษนะครับ ทำประตูตีเสมอไม่ได้ แล้วสัญญาณนกหวีดยาวครับของอาจารย์พิสิทธิ์บุญทองแพงครับเป่านกหวีดยาว หมดเวลาการแข่งขันครับแชมป์ปีนี้นะครับ แชมป์ฟุตบอล จันทรุเบกษาอนุสรณ์ เอาชนะทีมขัติยวงศาไปสองประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของหมายเลขสิบณัฐพลแสนสมบัติสองประตู โอ้เหนื่อยครับ <laughs> ภาคบอลคู่นี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนักกีฬาเตรียมความพร้อมเข้าสู่พิธีปิดและมอบรางวัลครับ สุดยอดครับวันนี้ขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอบคุณคุณหมอพยาบาลจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดครับผมต่อตู้ผู้บรรยายนะครับขอ
ขอขอบคุณท่าน
เดี๋ยวอีกสักครู่จะเป็นพิธีปิดนะครับ นะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับที่สนามเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองชัยชนะ ของทีมจันทรุเบกษาอนุสรณ์นะครับขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอชื่นชมกับนักกีฬาทุกทีมนะครับที่ทำการแข่งขันด้วยความมีน้ำใจของนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ สำหรับ การแข่งขันในครั้งที่หนึ่งนี้ก็จะถึงโค้งสุดท้าย โอเคครับ ลูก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 กองเชียร์จันทรุครับ ของงดใช้เสียงสักนิดหนึ่งนะครับของงดใช้เสียงนะครับ ครับงดใช้เสียงนะครับ นะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีปิดแล้วไม่ต้องกลับนะครับจันทรุ นะครับฉลองอยู่ที่นี่เลย เห็นท่านผู้อำนวยการ จักรวาลบอกว่าอยู่ที่นี่ต่อ ครับขอเรียนเชิญ นักกีฬาทุกทีมนะครับรวมทั้งนักกีฬา วี ไอ พี ลงสู่สนามนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่านนะครับ ลงสู่สนามเช่นเดียวกันนะครับเพื่อทำพิธีปิดครับ ในวันนี้ได้รับเกียรติจาก นะครับขอเรียนเชิญนักกีฬาทุกทีมนะครับนักกีฬา วี ไอ พี และก็คณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่านนะครับ ลงสู่สนามในเวลานี้ครับ ก็ วันนี้นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยานะครับ โดยความอนุเคราะห์ ของท่านผู้อำนวยการเพิ่มนาก้อนทองนะครับ ได้อนุเคราะห์วงโยธวาทิตมาร่วม ในพิธีเปิดและก็พิธีปิดในวันนี้นะครับ